เมื่อไม่รักไม่ต้องหวังดี อย่ามาสอนฉันทีได้ไหม ไม่ต้องสั่งฉันให้ไปละใครจะรู้อะไรแค่ไหนกับคำว่าทรมาน ถ้าเปลี่ยนใจไปรักใครได้ฉันรักไปแล้วโอ้โห สักคนที่มีแค่ฉัน โอ้ย ร้องแล้วก็อยากฟังเนี่ย เสียงผู้หญิงนี่มันทำยากจริงเลยเนี่ย โอเคนะครับผมสวัสดีท่องเม้งพี่น้องปุจจตยาแล้วครับสวัสดีคนกันด้วยนะครับผมสวัสดีคนเชียร์แล้วก็ดูตุกนะผมเราอยู่กันในคลิปที่มีชื่อว่า
ฮะ
มายคราฟช้าง เป็น Minecraft หนึ่งจุดแปด นะครับผมโอเค ผมจะได้ดูก่อนแล้วว่านี่ไม่ใช่ Minecraft แท้นะครับผมเราดูกันนะปุ๊บอ่าเห็นไหมครับแมน หนึ่งจุดสิบแปด ทุกคนคิดดู มันอะไรกัน มันเกิดขึ้นแล้วเหรอมันอะไรกันเนี่ยเสียงเป็นอะไรเนี่ย
เลิกเลยครับ เลิกมาแล้วไม่เล่นละไม่เล่นละโกง
โอเคทุกคนเราจะมาดูกันดีกว่าครับว่า ในเกมนะฮะภายในเกมจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันที่ skin ก่อนนะครับ skin ปลดล็อกทุกอย่างเลยครับผมช่างมันดีกว่าเบื่อ skin และใช้อเล็กตัวเราด้วยแหละเอ่ม skin อเล็กแต่ชื่อสตีฟกูงงนะฟังแล้วก็งงนะรู้ไหม
ฟังแล้วกูงงมึงรู้ไหมนี่
เห็นแล้วก็งงนะ
ฟังแล้วกูงง
เออ texture pack ดีกว่าครับ texture pack เห็นดำๆนี่ก็คือเป็นพวก texture pack แบบพลาสติกเออ city แล้วก็แฟนตาซีอะไรพวกนี้นะครับทุกคนนะคือก็ใส่ได้ปกตินะครับแต่เราไม่ใส่ครับคลิปนี้เราจะไม่ใส่ไงเออเรามาดูความเหมือนดีกว่าว่าเขาได้เปลี่ยน มายคราฟช้างให้เหมือน หนึ่งจุดสิบแปด ยังไงนะฮะ คือพูดง่ายๆคือเขาเปลี่ยน texture แหละนะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับเราเข้าเกมนะฮะ สร้างครีเอทีฟไปก่อนเลยนะครับปึ๊บอ่ะอันนี้โอ้ยอันนี้มัน spoil ว่ะทุกคนมัน spoil ว่ะเดี๋ยวผมสร้างเกมโลกใหม่ครับจี๊บครับเฮ้ยดูดูเห็นภาพเห็นภาพโลกปะเป็นแบบเป็นเหมืองอะเห็นปะเป็นเหมืองโอ้ย โอ้ my god ทุกคนเราเจอถ้ำคริสตัลเหรอเนี่ยเนี่ยเป็นไอ้ที่อัปเดตใหม่ทุกคนคริสตัลน่ะทุกคนดูดิ ผมขออภัยที่ผมต้องปรับปุ่มใหญ่นะครับคือมันไม่ไหวจริง คือผมก็ใจว่าทำไมทุกคนถึงปรับปุ่มใหญ่กันแม่งปุ่มเล็กแม่ง บังคับยากทุกคนนะ โอเคดูโอ้โห เนี่ยมันเป็นบล็อกคริสตัลนะทุกคน my god บล็อกคริสตัลมาเฉย เป็นไงทุกคน หนึ่งจุดสิบแปด ของจริงของจริง ของจริงเลยเดี๋ยวผมพาดูที่มันจะมีเหมืองอะไรเดี๋ยวเราลงน้ำนี่มีอะไรแปลกๆหรือเปล่า มันไม่น่ามีถ้ำใต้น้ำหรอกนะมีก็บ้าแล้วนะนะโอ้ my god ทุกคน Walker มันชื่ออะไรวะ Walker ป่ะไอตัวเนี้ย เฮ้ย Walker ป่ะมันมี Walker แล้วก็ Villager Villager นี่มันจะเป็นตัวนี่นะครับไอเนี่ย Walker ถ้าจำไม่ผิดอะ Pillager เหรอไม่ใช่ Walker ตัวเนี้ยจำได้ Walker ทำไม Walker กูหน้าเป็นงี้วะชิบหายแล้ว มันกลายพันธุ์เหรอทุกคน อ่าทุกคนเริ่มเห็นความเป็น หนึ่งจุดสิบแปด ในตัวแล้วใช่ไหมทุกคนนะ โอ้โหเรามาดูในถ้ำกันดีกว่าทุกคนโอ้โห โอ้โหคริสตัลเกมเลยเฮ้ยโอ้ไอ้บองนี่มันมาจากไหน นี่มันบล็อกอยู่ใต้น้ำไม่ใช่เหรอ มันมาอยู่ในนี้ได้ยังไง บล็อก sea เนี่ยพวกแบบ lantern นะทุกคน มันเป็นบล็อก sea lantern เลยเนี่ยบล็อกเนี่ย มันมาได้ไงอ่ะ มันต้องอยู่แถวแม่น้ำดิ เออ มันอยู่ มันต้องอยู่แถวแบบมหาสมุทรลึกๆดิ เอาเฮ้ย มาจากไหนวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะ คือ Ocean Monument นี่มันน่าจะยังไม่มีปะเออ มันยังไม่มีนะเว้ยทุกคน ใช่ปะยังไม่มีเว้ย แต่นี่คือซื้อ ศูนย์จุดห้าจุดสิบ ในความจริงแล้ว Monument มันยังไม่มีนะครับ Ocean Monument อะแต่นี่แม่งมีเฉยเลยทุกคนดูดิ โอ้โห บล็อกอะไรครับเนี่ย ทุกคนดูดิ โอ้โห หนึ่งจุดสิบแปด ของจริง บล็อกทองแดงก็มา บล็อกทองแดงก็มา โอ้ดูชื่อดิ แล้วชื่อมันเปลี่ยนเนี่ยนะ ชื่อมันไม่ได้เปลี่ยนนะ มันเปลี่ยนปะวะ ชื่อมันมันเปลี่ยนปะวะ ชื่อไม่ได้เปลี่ยนนะ ชื่อแบบซ้ำกัน เอ้ย นี่มันบล็อกใน End Portal นี่หว่า บล็อกพวก sugar อะไรพวกเนี้ยทุกคนในปราสาทอะ เออ บล็อกทองแดงก็มา ไม่กอด บล็อกทองแดงมาเฉย เดี๋ยวบล็อก โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ โอ้โห บล็อกนรก โอ้โห บล็อกใหม่เต็มเลยทุกคน Nether Brick กูกลายเป็นอย่างนี้แล้วครับทุกคนนะเฮ้ย Netherrack นะ โอ้โห นี่มันอัปเดตนรกใหม่อะเนี่ย โอ้โห โอ้โห มาทุกอย่าง เรามาเลื่อนดู แต่โอ้โห มีทองแบบใหม่ด้วยทุกคน มีแร่แบบ texture แบบใหม่ด้วยนะ โอ้โห เดี๋ยวผมเลื่อนดูก่อนว่า โอ้ยชูตัวเหรอ my god อะไรกันนี่ ดูสิมันของเยอะมากจริงๆนะทุกคนนะ โอ้เป็นแร่แบบใหม่ด้วยนะฮะทุกคน ดูสิ my god นี่แร่อะไร diamond แล้วนะ ทำไมแร่ diamond ก็เป็นงาน โอ้ นี่บล็อกอะไร โอ้โห obsidian แบบใหม่ว่ะ obsidian แบบใหม่ว่ะ emerald ore นี่ โอ้ my god redstone เนี่ยมันเป็น แร่แบบหน้า texture ใหม่ทุกคน โอ้โหเออ กูจะเลยทำไมเนี่ย โอเคทุกคน หน้าบล็อกหน้านี้หมดแล้วทุกคน ใหม่ของใหม่เต็มไปหมดเลยใหม่ ใหม่ ทุกคนใหม่จริงๆนะฮะโอเคเรามาดูหมวดนี้กันนะฮะโอ้โห เป็นแร่แบบใหม่ว่ะทุกคนดูดิ my god ผมนี่ตึ๊บเลยครับตึ๊บเลยนะครับอืมมันเปลี่ยน texture แบบเหมือนจริงเนี่ยทุกคนนะ มันเปลี่ยน texture เป็น หนึ่งจุดแปดหมดเลย นี่ผมเปลี่ยน มายคราฟช้างเป็น หนึ่งจุดแปด ได้เท่าไหร่เนี่ย มันวิวัฒนาการแล้วนะทุกคนนะ โอ้ my god มายคราฟช้างว้าว เออ slime ball เฉย slime ball แต่หน้าเป็นอย่างนี้ ก็ไม่เอาเด้อ กูปา <laughs> เอามาใส่ เอามาใส่กับ End Portal ไม่ได้ มันเปลี่ยน texture ทุกคนนะครับ อืม ความฝันอยู่แค่เอื้อมครับ อืมมันอัปเดต มันเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดแปด ได้ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เครดิตให้แล้วกัน ผมไม่มั่นใจว่าคนไหนเป็นคนสร้างทุกคนนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เครดิตให้แล้วกันนะฮะ โอเค ดูกันทุกคนดูดูดูดิ โอ้โห กูบ้างไม่ได้ slime ball กูขี้มูกไหลเลย หรือ slime ball กลายเป็น slime ball อะไรครับนี่ ผมเลื่อนดูก่อนนะ โอ้โห โอ้ my god totem ก็มา โทเทมก็มา หน้าใครแบบใหม่ก็มา texture ใครแบบใหม่ก็มา ก็สามารถใช้ได้ปกติ โทเทมของเรา มันมีแบบ enchant ด้วยนะจ๊ะ แต่ว่ามันทำเหมือนจริงๆ ฉันกิน ฉันกิน เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย ทำไม Golden Apple กูกลายเป็นขว้างอะเมื่อกี้ อ๋อ แม่งเอ้ยก็คิดว่ากลายเป็นขวดแก้วซะแล้ว เผลอไปทุบมันนี้ครับ ก็งงเสียงแก้วมาจากไหน ไอเราก็งง ไอเราก็คิดได้แต่คิดแล้วก็สงสัย โอ้โห กินครับ กูอยากกินจริงๆครับ แล้วผมป่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ อืม คนบ้ามันกิน totem apple ได้โทเทมเนี่ย เออ โอ้โห ล่าสุดกูกินโทเทมแล้วหนึ่ง ล่าสุดกูกิน totem enchant ได้แล้วหนึ่ง เออ totem enchant ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อืม นี่ไม่ใช่แบบอูจมน้ำตายแม่งใช้ได้นี่พีกันอ่ะ ใช้ไม่ได้เหรอครับ อือกินโทเทมได้เฉยไม่ยอดทุกคนนะที่ถ้าเราปรับเป็นครีเอทีฟสถานะมันอยู่ปะวะ สถานะก็ยังอยู่นะครับ อือหือ สถานะเพื่อนเนี่ยก็ยังอยู่ ไม่สามารถจะเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นแฟนได้หรอก เออ อะไร อะไรบ่นอะไร
เป็นอะไร ไอ้ชาย เอาไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่พี่บ่นอะไร เออ โอเคมาดูกันต่อครับทุกคน โอ้ my god โอ้ my god นะครับ คือดวงตานี่ตัดทีโอ้เฮ้ย ชุดใหม่ ชุดใหม่ของใหม่ ของใหม่ โอ้โห ใส่เอ้ย ถ้าใส่ โอ้มันเปลี่ยน texture ไปทุกคน ใส่ดิ เดี๋ยวนะทำไมใส่ไม่ได้วะ อ๋อ ใส่ตรงนี้ โอ้โห บัก บักโง่เอ้ย ผมไปกดปุ่มข้างล่าง มันต้องกดข้างบนนี่ โอ้โห มองไม่เห็น texture มันใส่ไปทุกคน มาแล้วฮะ ชุดเกราะ
โอ้ยอย่าด่าเลยไม่ได้
ที่ดีที่สุดนะ ใน Minecraft ตอนนี้ Nether Netherite เนี่ยนะ Netherite หรือ Netherrack เนี่ย Netherite ดูครับ เออ เออ รู้สึกจะมาแทนที่ diamond นะครับผม เรามาดูดาบกันดีกว่าทุกคน เฮ้ย มี trident แล้วเหรอ เยสเค แม่งเฟี้ยวเงาะ trident กู มี trident แล้ววะ มี trident แล้ววะ รู้สึกอยากเป็นอควาแมนขึ้นมา กูลงเลย โอ้โห my god อืม คือแบบเหมือนจริงนะทุกคนนะ โอ้โห ผมแบบ อืม
ผมอะอืม
ให้เหมือนแบบร้อยเต็มร้อยอะร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมอันนี้มันแร่อะไรวะเนี่ย redstone redstone ใหม่ๆเป็นอย่างนี้เหรอ ผมเห็นแบบนี้แบบพวกแบบ mod สวรรค์ป่ะไอไอ texture แนวเนี้ยเออ ไม่ก็อืมเป็นนาฬิกาไปใหม่ด้วยครับทุกคนเออ <laughs> กูบอกหยิบนาฬิกากูหยิบที่ตัดขนแกะมาเฉยนี่ครับมันอยู่ใกล้กันครับทุกคนให้อภัยผมกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมหยิบผิดอะให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์นี่ครับนี่ฮะนาฬิกาก็ใช้ได้ตามปกตินะฮะเช้าเช้ามืดเป็นเมช ไอ้แค่ชม อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อฮะอ่าอันนี้ประมาณนี้นะครับผมโทเทมอะไรพวกนี้นะฮะแอปเปิล ไม่ก็แร่นี่โอ้โหมี sunglass ด้วย
Surprise, motherfucker.
กูซูมโอ้โห วิธีการวิธีการเพ้อไปเองครับทุกคนนี่คือวิธีการจินตนาการไปเองครับว่ามันซูมได้ทุกคนต้องทำไงรู้ไหมทุกคน ปรับ เอฟ โอ วี ดิครับอืมมันซูมได้ด้วย เยี่ยม อืมมันเป็น texture นะครับทุกคนนะฮะย้ำนะฮะมันเป็น texture มันเป็น texture มันเป็น texture ปาร์ครังสิต นั่นมันฟิวเจอร์พามพาม
ครับเลิกเลยครับเลิกเลยไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเลิกแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเลิกเลยครับเลิกมันเลยไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเลิกเล่นแล้วน้องน้องเล่นแล้วน้องน้องเล่นแทนพี่
ทุกคนเรามาดูกันตลอดใช่ไหม มีเลสตาเลสตาเลสตาครับ อะไรครับเนี่ยนะครับ คือความจริงมันเป็น มันเป็นชุดไอ้นี่ปะเนี่ย เดี๋ยวนะ ความจริงมันเป็นชุดอะไรอ่ะโอ้มันเป็นชุดแบบนี้นะครับ มาแทนที่นี่เฉยเลยชุดแบบทำยากอ่ะไอชุดเนี้ยไม่รู้ทำไงนะปัจจุบันยังไม่รู้เลย โอเคนะครับอืมดวงตาก็ปกตินะครับเอาชิบหายแล้ว อะไรครับเนี่ยดวงตาสน ยายเขียน snowball แต่รูปเป็นดวงตาทุกคนนะโอ้โห my god โอเคนะครับเดี๋ยวเราดูของต่อดิ เฮ้ยแต่ต้องเรียนต้องรีวิวเอ้ยของมันเยอะจริงทุกคน ว้าว นี่มัน ร่างสองของ slime block ก็คือ slime bee มาเป็นบล็อกน้ำผึ้งเหรอทุกคน บล็อกน้ำผึ้ง อือหือ ไม่ดังจมแจ่มจมแจ่มเลยอะ โอเคเตียงนอนก็มีหลายสีไปเนี่ย <laughs> โอเคฮะโอ้โหของแม่งเยอะจริงทุกคนนะ มันแบบเปลี่ยนไปเยอะอะเดี๋ยวเรามาดูพวก monster กันต่างๆดีกว่าทุกคนนะ เออมาดูแบบพวกม็อบดิ พี่อ่ะจะลืมรีวิวม็อบหรือเปล่าผมก็ตั้งใจดูพี่ตั้งนานอ่ะ ไปเลยครับตัวแรกเออ อะไรครับเนี่ย ค้างคาว ค้างคาวแต่ดูกลายเป็นผึ้งครับทุกคนโอ้โหแล้วผึ้งกูเป็นอะไรเนี่ยเอียงสี่ห้าองศานะครับ โอเคฮะมอสไอ้ไอ้นี่ตัวเดิมไอ้นี่ก็ตัวเดิมไอ้นี่ก็เดิมเออเชื่อไม่ได้เอาจะจะจะเทเอาจะจะเทนี่เป็นตัวอะไรกันนี้ โอ้หมาป่าผมกลายเป็นสุนัขจิ้งจอกหมาป่ากลายเป็นสุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกนี่มันมันไม่ค่อยเหมือนทุกคนเออยังไม่ค่อยเหมือนนะยังไม่ค่อยเหมือนทุกคนอันนี้ชิปฮะชิป อันนี้ชิปนะครับผมเออถ้ามันหายไปก็ชิปหายนะครับ
น่ะ
อันนี้ก็พลิกเอ้าเฮ้ยเอ้าล่าสุดหมูก็กลายเป็น ล่าสุดหมูก็กลายแพนด้าไปแล้วอุ้ยก็ทำออกมาน่ารักอยู่นะทุกคน ไม่ก็ แล้วหมูกูไม่ร้องเลยนะทุกคน คือม็อบในนี้มันไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเหรอ มันไม่มีเสียงเลยเลย ในโลกนี้มีแค่ผมเสียงเดินแค่คนเดียวแค่นั้นเหรอ ต่อไปตัวต่อไปคาวนะฮะโอ้โหไอเนี้ยกูรับไม่ได้จริงๆทำไมวอลเกอร์กูหน้าเป็นงี้นะครับ ไม่ก็ chicken นะฮะออกไป นี่ครับเออเฮ้อนี่ไง ทุกคนจะดิเป็นหน้าแบบ เอ็น พี ซี แบบใหม่ด้วยนะ เป็นตัวแบบใหม่เออหนึ่งจุดสิบแปดของจริง ของจริงครับของจริง เดี๋ยวผมเลื่อนดูต่อนะครับ ยังดูไม่หมดเลยวะ ยังดูไม่หมด จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ตัวต่อไป Silverfish กูจะกลายเป็น Silverfish กูกลายเป็นอะไรครับเนี่ย หมาน้ำหมาน้ำทำไมหน้ากูเป็นยี่หมาน้ำว้าวอะไรครับเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องใส่ texture ทุกคน ผมลองเอาไปใส่ texture ดิ มัน bug ปะวะ <laughs> ก็ปกตินะครับ ใส่ไปไม่ได้ช่วยอะไรครับ Silverfish หมาน้ำกู หมาน้ำกูมันกลายเป็นเนี่ยมันคือ Axolotl อะไรอะทุกคนมันชื่อ Axolotl อะไรอะ อันนี้ Enderman นะปกติแล้ว Creeper ปกตินะครับ ซอมบี้พอปกติ อืมอันนี้ปกติ โอเค ม้าลาอะไรพวกนี้นะครับม้าลาเนาะ โอเค พวกนี้ปกตินะครับ rabbit นะฮะ โอเคใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว อันนี้ปกตินะครับอ้าวนี่เห็นปะ อันนี้ zombie pigman ของเราด้วยดิ เป็นหน้าแบบไอ้นี่แล้วว่า เวอร์ชันใหม่เลยนะครับทุกคน แต่หูไม่กลางนะ หูไม่กลางนะ หูยังไม่กลางนะครับผม เออ นี่ครับ squid ของเรา squid เรืองแสง นี่มาแล้ว squid นะครับ squid แบบใหม่ว่ะทุกคน spider นี่ zombie horse ปกติพวกนี้ปกตินะ เอาตีแบบตายแล้วแก๊สเป็นไร โอเคทุกคน อืมก็จะประมาณนี้นะฮะ รีวิวหมดแล้ว รีวิวหมดแล้วจริงๆ นะครับ โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะคลิปนี้นะครับผม คือของมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะทุกคน ต้องบอกอย่างนี้เลยดีกว่าของเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับเนี่ยเห็นปะ เออ โอเคฮะผมแรงแรงพูดหมดแล้ว นะครับ ก็ สำหรับใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปผมเลยครับผม นั่นแหละครับมายคราฟช้างกูแม่ง อือหือมันเกินไปจริงเฮ้ยสวัสดีบ๊ายบายครับใครชอบอย่าลืมจะกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปผมนะครับสวัสดีบ๊ายบายครับโอเคก็ไปนู่นแล้วกูไปด้วยบ๊ายบายเย่ยูฮูแกรอฉันด้วย
말하고 싶어.